ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเข้ามา ชมบรรยากาศสีสวยๆจักหน่อยเนาะพี่น้องวันนี้ นา ศาลาหน่อยเฮาคือเก่านี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ ได้ออเดอร์บักนาวมาครับพี่น้อง โอ้แดดส่องเนาะ ตอนเช้าๆครับประมาณโมงหนึ่งครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียง สิแวบออกมา เก็บบักนาว เพิ่นสั่งครับแม่ค้าเพิ่นสั่งตัว มื้อนี้สองร้อยหน่วยครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็สิหาเลาะเก็บ เอาโซนทางนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ แป๊บเดียวครับ เหมือนเดิมออเดอร์ บักนาวหน่วยงามๆเนาะพี่น้องเนี่ย เก็บบ่โดนเลยครับพี่น้อง สองร้อยหน่วยหน่วยใหญ่ๆ เป็นบักนาวแป้นที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะ เก็บแป๊บเดียวครับ นาวหน่วยใหญ่ๆครับพี่น้อง ตามออเดอร์แล้วก็เพิ่นก็สั่งมาอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับ วิถีชีวิตพอเพียงก็เก็บ ให้เพิ่นตามที่เพิ่นสั่งเนาะ มื้อนี้อาจสิกล้องสั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เทิงเก็บบักนาวไปนำเทิง ถ่ายรูปไปนำครับ หลายอยู่พี่น้องเก็บแป๊บเดียวครับมาโดน เพิ่นสั่งมาสองร้อยหน่วยครับมื้อนี้ วิถีชีวิตพอเพียงก็เลยแวบออกมายามมื้อเช้าครับ มาเก็บให้เพิ่นปกติแล้วก็สิเก็บไว้ยามมื้อแลงเนาะ แต่ว่านี่เพิ่นเพิ่งมาสั่งครับ เลยออกมาเก็บให้เพิ่น หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับบักนาวก็ได้ ก็ดีจังเลยครับปลูกไว้แล้วเพิ่นก็ มีออเดอร์สั่งอยู่ตลอด แต่ปกติเราก็บ่พอขายพอแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็สิสั่งอยู่เรื่อยๆเฮาก็เก็บให้เพิ่นไปเรื่อยๆครับบักนาวเฮาก็สิแก่ไปนำ ก็ ถือว่า เรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ได้ขายตลอด พาพี่พาน้องเข้ามาเก็บบักนาวครับ เอาต้นสองต้นนี่ก็พอแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าบักนาวเขาก็โอเคอยู่ครับ รกดีอยู่ เป็นบักนาวแป้น วิถีชีวิตพอเพียงอะ ปลูกไว้ครับพ่อได้ เก็บขาย เป็นรายได้เสริมแล้วครับพี่น้อง เก็บบ่โดนเลยครับพี่น้องนะอีกจักน้อยก็สิ ถังนี้ประมาณห้าสิบหกสิบหน่วยครับ ขออนุญาตพี่น้องเฮา พาพี่พาน้องเฮามาเก็บ เก็บบักนาว หารายได้เสริมเนาะพี่น้องปลูกไว้เฮากะ ได้ขายจังซี่ล่ะครับ ถามว่า ราคาดีบ่บักนาวเดี๋ยวนี้ก็ก็พอได้ขายครับพี่น้อง ไว้ใหญ่ๆครับ นาว หาเลาะ บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนครับพี่น้อง เก็บนาว สามสี่ต้นนี่ก็โอเคแล้วครับ โอ้กล้องอาจสิบ่งามนะพี่น้องเลย อาจสิสั้นๆเก็บบักนาวไปนำครับ ตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งแล้วพี่น้อง สองร้อยหน่วยครับหมดนี้ แป๊บเดียวครับบ่โดนครับพี่น้อง เก็บบักนาวก็ได้ หน่วยใหญ่ๆบักนาวคุณภาพครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับ เรื่อยๆครับแม่ค้าเพิ่นก็สั่งอยู่เรื่อย ก็ได้ออกอยู่เรื่อยครับบักนาวเขา ถือว่า บ่บ่บ่ค้างแล้วครับเพราะว่ามันสิแก่พอดีเพิ่นก็สั่งอยู่ตลอด ได้การเลยครับพี่น้องนี่ หาเอาถ้าเลือกหน่วยใหญ่ๆให้เพิ่นครับ ขายแบบคุณภาพเนาะพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ ปกติแล้วมันก็หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้อง เรื่องมักนาวเขาก็ได้ บ่ได้ซีเรียสเรื่องตลาดครับเพราะว่า เพิ่นสั่งอยู่ตลอด นี่ก็เต็มแล้วพี่น้องเลย เต็มถังนี่แล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียง ต้นสองต้นนี่ก็เต็มถังแล้วพี่น้อง อ่ะขออนุญาตใส่ถุงแป๊บหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย บักนาว ด้านหน้าของ สวนพอเพียงของวิถีชีวิตนี่แหละครับวิถี สวนน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับพี่น้อง ถังเดียวก็สิประมาณ ห้าสิบ หกสิบหน่วยเนาะพี่น้อง สี่ถังครับได้แล้วหนึ่งถัง หน่วยใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับ เก็บแป๊บเดียวพี่น้องเขาใช้เวลาอยู่บดน <coughs> โอ้ขออนุญาตพี่น้อง โอ้ หน่วยเต็มดีอยู่ครับ ความสุขของคน มักปลูกเนาะพี่น้อง ปลูกได้เขาก็ มีตลาดรองรับกับได้การอยู่ครับ เก็บ แม่คงแม่ค้าเพิ่นสั่ง ส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอาไปนั่งขายตลาดเนาะอีกส่วนหนึ่งก็ เป็นร้าน เป็นร้านเฮ็ดอาหาร วิถีชีวิตพอเพียงเองก็ เพิ่นก็ซื้อน้ำทุกปีนั่นแหละครับ ก็ปลูกขึ้นมากก็บ่เคยค้างสต็อกจักเทื่อหรอกครับ ก็พอได้ขายเนาะพี่น้อง บรรยากาศกำลังเก็บบักนาว มีออเดอร์เรื่อยๆครับ เอาก็ เพิ่นสั่งเขาก็ออกมาเก็บครับข้าวเดียวพี่น้อง ของนาวเฮาจั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็คัดเอาหน่วยเต็มๆหน่วย งามๆให้เพิ่น ต้นสองต้นนี่ก็ ได้การแล้วครับพี่น้องนี่ ถือว่า เก็บง่ายๆครับ บักนาวเฮามัน ก็ว่าดกก็ดกก็พอประมาณครับพี่น้อง ก็บ่ถึงขั้นว่าดกมากมายแต่ว่าก็ เก็บบ่โดนครับ ปลูกไว้ก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง เป็นรายได้เสริมเนาะของวิถีชีวิตพอเพียงนี่ล่ะ นอกเหนือจากร้านค้าที่เฮ็ดประจำแล้วเราก็มี อาชีพ ที่เป็น อาชีพหลัก วิถีชีวิตพอเพียงนี่เป็นมนุษย์เงินเดือนครับ เป็นอาชีพหลักอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นอาชีพเสริมเราอีกส่วนหนึ่งครับพี่น้อง พี่ผ่านห้องเอามา เก็บมะนาว ตามออเดอร์แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ สองร้อยลูก ปกติปกติสั่งประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ประมาณสองร้อยหน่วยเนาะ ใส่เวลาเก็บอยู่บ่โดนครับ แป๊บเดียว พาพี่พาน้องเขา เก็บบักนาวครับ หน่วยเต็มเต็มงามๆพี่น้องเลย นาวของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เคยเห็นคลิปให้พี่ให้น้องเขาเมืองหลายรอบแล้วล่ะ ออเดอร์ ก็มีมาเรื่อยๆครับออเดอร์ก็ได้พี่น้อง เพิ่นก็สั่งอยู่ตลอดนั่นแหละครับ อ่ะวิถีชีวิตพอเพียงเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องเฮา เก็บบักนาว ให้แม่ค้าเพิ่นจักหน่อยตามออเดอร์ที่เพิ่นสั่งเนาะ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปที่เฮ็ดให้พี่น้องเฮาในเมืองครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับสวัสดีครับ